ณดินแดนบูรพาทิศอันรุ่งเรือง มีเรื่องเล่าขานถึงเจ้าชายพระองค์หนึ่ง ผู้ที่หัวใจของพระองค์ ผูกพันกับความลับของพงไพร มากกว่าเกมการเมืองในราชสำนัก การเดินทางเพื่อตามหาสมุนไพรในตำนาน ได้นำพาให้พระองค์ต้องพลัดหลง ลึกเข้ามาในเขตป่าต้องห้าม ดินแดนที่มนุษย์มิอาจล่วงล้ำ และแล้วโชคชะตาก็นำพาพระองค์มาสู่ภาพที่ยิ่งใหญ่กว่าตำนานใดๆ เบื้องหน้าของพระองค์คือ นารีผลพฤกษา และเหล่ามักกะลีผลผู้งดงาม ที่ห้อยตัวนิ่งราวกับประติมากรรมมีชีวิต
จริง เป็นเรื่องจริงดังตำราว่าไว้ งดงาม แต่เหตุใดดวงตาของพวกนางจึงดูเลื่อนลอยเช่นนั้น ราวกับตุ๊กตาแก้วที่รอวันแตกสลาย
ทันใดนั้น สายตาของพระองค์ก็หยุดลงที่นางหนึ่ง นางที่ไม่ได้นิ่งสงบเหมือนพี่น้อง นางที่มีบางสิ่งฉายชัดอยู่ในแววตา มิใช่ความว่างเปล่า แต่คือความโศกศัลย์อันลึกล้ำ มนุษย์อีกแล้วหรือ คงเหมือนทุกครา ที่มองเราเป็นเพียงผลไม้งาม แต่แววตาของเขา เหตุใดจึงแตกต่าง ไม่มีความโลภ ไม่มีความปรารถนา แต่กลับเต็มไปด้วยความสงสารและคำถาม เป็นครั้งแรกที่มนุษย์ไม่ได้มองนางเป็นสิ่งของ และเป็นครั้งแรกที่มักกะลีผลไม่ได้ถูกมองด้วยสายตาที่ว่างเปล่า ในชั่วขณะนั้น โลกของคนทั้งสองได้หยุดหมุน
เหตุใดกัน เหตุใดพวกเธอจึงต้องอยู่ได้เพียงแค่7 วัน
คำถามแรกได้ถูกเอ่ยขึ้นในดินแดนที่เคยมีแต่ความเงียบงัน การพบกันครั้งนี้คือจุดเริ่มต้นของความรัก หรือเป็นเพียงอีกหนึ่งบทของโศกนาฏกรรมที่ถูกเขียนไว้แล้วนับพันปี โปรดติดตามรับชมตอนต่อไป